ให้ดูการ ดูแลสุขภาพตนเองแบบพึ่งตนเองนะครับ นี่ก็คือการเจาะเลือด ด้านหลังโดยใช้ ชุดถ้วยดูดนะดึง มีสายเจาะ แล้วก็มีเข็ม ปึ๊ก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 อันนี้หมายความว่าเราอยู่คนเดียวเราพึ่งตัวเองถ้าปวดเรา ปวดหลังปวดไหล่ปวดอะไรพวกนี้ก็คือเลือดเสียมันตกค้างเพราะฉะนั้น เราก็สามารถที่จะตับเจาะตึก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 แล้วก็ใช้ชุดถ้วยดูดดูด ทิ้งไว้ประมาณไม่เกินสามนาทีนะครับเราก็จะดึงเลือดเสียที่มันตกค้างที่ทำให้เรา ปวดเมื่อยหรือว่า ไม่สบายได้นี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้า ด้านหน้านี่ก็เจาะนะครับ เจาะได้เหมือนกัน คือจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเรา เมื่อยเมื่อยแล้วก็ขัดขัดแล้ว ก็แสดงว่าเลือดตรงนั้นนะมันไหลเวียนไม่ดี เมื่อเลือดไหลเวียนไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องดึงออกนะครับ การดึงออกเนี่ยมันปลอดภัยเพราะว่าเข็มเนี่ยเป็นเข็มเล็กนิดเดียว เข็มเนี่ยเป็นเข็มเจาะเบาหวานเนี่ยนะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่อันตรายนะขอให้เราใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาด แล้วก็ดึงอันนี้เป็นเข็มที่ซื้อมาจาก ไต้หวันนะครับ เมืองไทยไม่ทราบมีหรือเปล่า แล้วก็มีสไตล์เกาหลีนะครับ เจาะดูดแล้วก็ทำความสะอาดนะด้านเรื่องเลือดของเราเชื้อของเราตรงนี้ ไม่มีปัญหาส่วนการดูดออกเนี่ยก็ดูดออกตามสไตล์แพทย์แผนจีนที่เขาเรียกว่า ฟั่งเสียโดยใช้อุปกรณ์ป๋ากวน อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งที่ให้ดูเป็นเรียลลิตี้เลยว่าการดูแลตนเองของคนจีนเนี่ยก็จะใช้วิธีอย่างเงี้ยเจาะดูดออกดูดออกนะ เป็นที่หน้าอกเป็นที่แขนเป็นที่หัวไหล่เป็นที่หัวเข่าเนี่ย เราสามารถที่จะดูดออกได้เลย ยิ่งถ้าหากว่าเรามีความรู้แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้นะครับ แต่ถ้าไม่รู้จริงก็อย่าไปรักษาคนอื่นนะทำที่ตัวเองก่อนนะครับ ให้ดูไว้เป็นองค์ความรู้สัก สองถึงสาม นาทีนะครับว่า คนที่แข็งแรงก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ครับพอ เอ่อเป็นเป็นความรู้ไหมเลือดเยอะมากเลย ซึ่งลิ่มเลือดเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตัวทำให้เราปวดเมื่อยนะครับ ทำให้เราล้าแต่พอเราดึงออกแล้ว ตรงนั้นเหมือนกับเราเอารถเสียออกเนี่ยถนนหนทางก็เดินดีเลือดลมก็ไหลเวียนดี อันนี้ทำมาไม่ใช่เพิ่งทำนะทำมาน่าจะสักห้าปีละนะ ก็ทำประมาณสักปีละครั้งปีละครั้ง ก็อย่าทำเยอะนะถ้าทำเยอะก็ไปบริจาคเลือดให้กับสภากาชาดดีกว่าเพราะว่า ต้องทำช่วงที่เราปวดเมื่อยจริงๆนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ให้คนอื่นทำให้ก็จะดี แต่ผมเนี่ยเรียกว่าอยู่ไต้หวันมาสิบห้าปีนะก็อยู่กับหมอพวกนี้ตลอดเวลา มีองค์ความรู้เยอะนะก็เชี่ยวชาญแล้วก็รู้ว่า ข้อดีข้อเสียอยู่ตรงไหนต้องระวังอะไรนะครับ ให้ดูว่ารูปแบบอย่างนี้ก็มีอยู่ในไต้หวันที่ไปอยู่ไปเรียนมา นี่เป็นรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็นแพทย์ทางเลือกของไต้หวัน ครับ
สาธิตวิธี การเช็ดเลือดหลังจากใช้ครอบแก้ว ดูดเลือดพิษออก ซึ่งต้องใช้ผ้า เช็ดเนื่องจากทำคนเดียว ทำด้วยความสุขุม สะอาด ปลอดภัย จับให้ ถูกต้อง อย่าให้เลือดไหล ใช้ผ้าซับ ถ้ามี รูรั่วก็จะ เลือดไหลรินออก ให้ดีทำในห้องน้ำ เดี๋ยวข้างหนึ่งจะ ใช้วิธีเดียวกัน ใช้ผ้าขนหนูที่ซับเลือดได้สะดวก แล้วก็ล้างในน้ำได้เลย จากนั้นก็ใช้แอลกอฮอล์มาเช็ด ปิดปากแผล ปกติเลือดเราก็มีความสามารถในการฆ่าเชื้ออยู่แล้ว อีกข้างหนึ่งก็ทำนองเดียวกัน พยายามจับขอบ ถ้วยให้แน่น แล้วค่อยแกะ ด้านบนฝาออก เพื่อไม่ให้เลือดไหลริน นี่เป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะพึ่งตนเองสูงมาก ปกติแล้วสำหรับคนใหม่ควรจะไปหาหมอหรือผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะด้านนี้เป็นสำคัญ ส่วนตัวเนื่องจากอยู่กับไต้หวันมาเรียนรู้มาสิบกว่าปีจึงทำได้ด้วยตนเอง นั่นคือ ตัวอย่างคราบเลือดที่เรา ดึงออกจากจุดที่มีปัญหา ขอบคุณครับ